นายภาณุ อุทัยรัตน์ เลขา ศอบต.และนายลือชัยเจริญทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ร่วมแสดงความยินดี หลังจากผู้ต้องหาคดีความมั่นคงทยอยเดินออกมาจากประตูหนึ่ง โดยคนแรกที่เดินออกมา คือนายหะยีดาโอ๊ะ ท่าน้ำ หรือดาโอ๊ะ มะเซ็ง นักโทษในคดีความมั่นคง และยังเป็นหัวหน้าขบวนการพูโล ที่ถูกจำคุกนานกว่า 17 ปี นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องขังในคดีความมั่นคงที่ถูกพักโทษอีก 7 ราย ซึ่งระหว่างต้องโทษมีพฤติกรรมดีมาโดยตลอด และเป็นผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมได้ถูกปล่อยตัวพักการลงโทษ สำหรับนายหะยีดาโอ๊ะ ท่าน้ำ ผู้ต้องขังคดีความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ ถูกอัยการสั่งฟ้องศาลในคดีกบฏแบ่งแยกดินแดนพร้อมกับพวก 5 คน ตั้งแต่ปี 2541 แต่เนื่องจากให้การเป็นประโยชน์ จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต แม้จะมีการฎีกาขอให้ศาลลงโทษสถานเบา เนื่องจากคดีดังกล่าว ถือเป็นความผิดต่อความมั่นคงของชาติ มีการกระทำผิดต่อเนื่องมานาน ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยหลังพ้นโทษนายหะยีดาโอ๊ะรีบขึ้นรถยนต์ที่จอดรอรับอยู่หน้าประตูอาคารเรือนจำอย่างรวดเร็ว และไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน เช่นเดียวกับคนอื่นๆ หลังจากถูกปล่อยตัวออกมา ต่างโผร้องไห้เข้ากอดครอบครัวและญาติด้วยความดีใจ